สรุปหิวแล้วไม่หิวเนี่ยทำโรงทานไปละ
เดี๋ยวทำอีกคลิป
ฮะ เดี๋ยวเราน้ำมันกำ
ไม่หิวค่ะ
อ่ะไหนๆกันไหนๆแล้วค่ะไทยให้น้องกำไทย
เพียแต่ต้องฟัง
สวัสดีค่ะ
สองคนเลย
มันงามเพีย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกาแฟกาแฟสีเข้ม Channel นะคะตอนนี้
จ้า
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระธาตุจอมทองนะคะตอนนี้มีโรงทานที่วัดมีงานประจำปีนะคะ
จ้าได้ กี้ลมมันมันลมมันแบบปอ
นี่เรามาดู
อ่ะตอนนี้เอาไข่มาใส่ก่อน
อันนี้ใส่กันเออนี่ใส่กันนะ
แบบ
ตั้งเลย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 
เราจะมาดูการเจียวไข่กันนะคะ
ไข่เจียวโรงทานนะคะเจียวโรง
แล้วก็คน คนทำก็สวยมากเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ เป็นไข่เจียวโรงทานนะคะ
ค่ะ
นี่นะคะหน้าตา
ไข่เจียวลงทานพักบ้านเกิดพะเยา
ระดับระดับกุ๊กเลยนะคะ ระดับฝีมือกุ๊กเลยนะคะ
เอายกกันเลย
เจียวเดี๋ยวต้องไปลอง นี่ก็จะเป็นข้าวผัดนะคะข้าวผัด
โอ้แต่ล้มเนี่ย น่าทานมากค่ะ ไฟมัน
ไข่เจียวเป็นกระทะกระทะเลยนะคะ ทุกคนไข่เจียวนะคะ
ต้องเขย่าเขย่าด้วยนะคะ
อันนี้คนปรุงนะคะ สวยมากนะคะ หุ่นดีนะคะ
ค่ะ
น่ารักมากนะคะ ให้ทำถ่ายคลิปได้นะคะ
แล้ว เจียวนะคะ
ยาได้ได้หูแล้วกัน
ยังเดียวพี่
ยังไงก็ขอให้ทุกคนฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ
แค่นั้น เดี๋ยวต่อไปว่าเอาเอง
ทานทักบ้านเกิด
โอ้โหเริ่มสวยงามมากนะคะ
ตอนนี้ไข่ก็จะเริ่มปิ้นแล้วนะคะ ปิ้นกระทะได้นะคะอ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้พลิกไปแล้ว
พลิกไปพลิกอีกรอบพลิกอีกรอบวัด
พลิกใหม่นะ เออได้ไหม
ออก
เออ และแล้วแหละพอละ เดี๋ยวไข่มาไม่สวยนะคะ ไหม้ไปแล้วดิ
ตัวตัวเอา อันจะไม่ไม่ มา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 แล้วเดี๋ยว
ถ้ามีเพลงเราก็จะเต้นไปด้วยนะคะ เอาไปลงที่ตกตายทำไง
โอเคเอาไปเลย ยกมา เอามาวางวางเอาวางเอาใส่ตรงกลางเนี่ยวางกัน
อ่ามาเลย
วางก่อนก่อน วางตรงกลางนี่แหละ มาแหนเกิน ต้องเสียงใจ เออมาเนี่ย โอเค
มามาขอจานเลย อ่าอีก ขายหมดแล้วใช่ไหม
ไข่ทอดไข่ทอดจะมี
ขายดีเนาะแล้วจอ
ขายดีเจ้า
ไข่ทอดขายดีมาก <laughs> ขายดีมากนะคะทุกคนไข่เจียว
เพราะไข่เราใส่ใจ
ใช่รอยยิ้มด้วยนะคะ
ใส่ใจเพราะไข่เราใส่ใจค่ะ
ก้อย ก้อยมันมีลูก
อ๋อ ทำบุญที่โต๊ะไลฟ์กันเลยนะว่า
โอ้มานี่ปีเอ้ยมันมีเวลาเวลาเนาะ เชฟกระทะ
เอาจ้อนมาใส่
แม่ปีกลับได้เลย
<laughs> เห็นแล้วเห็นแล้วเมื่อกี้
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเราให้อันนี้มันได้ก่อน เราก็จะกลับไข่นะคะ
เนี่ย จ้อนอยู่ไหนเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่านี่นี่นี่ปุ้ยปุ้ย ในกล่องในกล่อง อ๋อในกล่อง ข้าวไม่ต้องเยอะนะคะ ข้าวเยอะไปค่ะ ข้าวไม่ต้องเยอะนะจ๊ะ
พร้อมใช่ไหม ช่างตากล้องพร้อมไหม
วับ
นี่
<laughs> เยี่ยมมากค่ะ เยี่ยมมาก
เยี่ยมมากเยี่ยมมากขออีกรอบ
ควับ
มันไม่สูง
ใครมีค่ะเอามาเลย
โอ้ยไข่นี้สวย
สวยไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอาไปแล้วไข่
อ๋อตักไข่เคยดูมั้ย
ไม่ได้นะคะ
ตักไปดูป่ะตักกลาง
ก็ได้แล้วเนี่ย
อันนี้เป็นโรงทานของวัดพระธาตุจอมทองนะคะ
มาอีกแล้ว
ก็จะมีเปิดโรงทานหลายหลายบ้านนะคะ
ไปเกินป่ะ ตรงกลางเนี่ย
ออกใส่ตัวเก่าเห็ดตุ๊บอีดอก ไม่ได้กินสักคำนี่นะ โอเค
โอเค
สวยแล้วทีเนี้ย
เยี่ยมเยี่ยมมาก
อ๋อมันทานกระบอก
<laughs>
มันกันน้ำมัน
อย่า
ก็กินสิมันไอ้ที่พี่ทำเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ เออเอาให้มันเลย ก็อะไรแม่ มามาพร้อมพร้อม
ไปพี่ยา
ได้ได้เดี๋ยวไปหากระทะนี่ก่อน
เดี๋ยวเขาจะฟอดไปหอดเดี๋ยวจะรับหน่อยนั่นน่ะ
จ้าออกมาเลย พอฝีมือแม่หัวกันจ้ะ
ยิ้มไปยิ้มเนาะ
ได้ชุดละ
เจ้า ใส่เลยน้ำเลย หน่อย ใส่ไข่นักไปนิดนึงเมื่อกี้อ่ะ เลยไม่สวยอ่ะ หนา นี่ไปใส่สอง ไอ้ค่ะแม่ พอจมด้วยเนี่ย
เอาก่อน
ใจเย็นๆนะเจ้า
เชฟคะ
เอาไปจงไป
ไม่ใช่กระทะเหล็กนะคะ
อันอันอันไปอัน
อันนี้อันนี้ลี เออพี่จะพูดเออ
อ่ะเดี๋ยวเตรียมต่อนะคะ เราจะเข้าไปแล้วค่ะ
ถ้ามันเหี่ยวแล้วไฟมัน
มันแห้งเออ
ใส่ไม่ได้
เอาละ
เอาละอ่ะ
เร็ว
นี่มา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 เปลี่ยนมือ อ่ะเปลี่ยนมือค่ะเปลี่ยนมือค่ะ เอากระทะเลยนะคะ น้องอยู่บนหัวมันไหม
ขอขอยืนรูปสวยๆรูปนึงค่ะ
อ่ะได้ค่ะ เอาเอาเอาทางเดียวด้วย
ได้ได้ได้
ว่าถ่ายรูปได้
โอเค
เดี๋ยวบอกให้เรานะคะ
ขอบคุณค่ะ